สวัสดีปีใหม่ครับ ผมนายแพทย์นรินทร์วรวุฒิ วันนี้ผมจะมาคุยกับเราเรื่องการรักษาโรคมะเร็งนะครับ โรคหนึ่งที่มาคุยในวันนี้เนี่ยซึ่งมีข้อมูลใหม่ๆมาเล่าให้ฟังกันในปีนี้นะครับ ก็คือเรื่องมะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็กนะครับ วันนี้เนี่ยที่มีการถ่ายทอดคลิปอันนี้เนี่ยปรากฏว่ามีการแจ้งเตือนจากปภ.นะครับว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย อันตรายมากก็คือวันที่ สิบสาม มกราคมนี่นะครับเพราะว่าตอน เมื่อคืนตอนเย็นเนี่ยค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยสูงมากถึง เจ็ดสิบเก้า นะฮะซึ่งอันนี้ถือว่ากระทบกระเทือนกับสุขภาพแล้วก็แนะนำว่าต้องใส่หน้ากาก อย่าไปทำกิจกรรมภายนอกนะครับต้องระวังฝุ่นเพราะฉะนั้นเห็นว่า มันอยู่ใกล้ตัวเรามากเลยก็คือเรื่องสารก่อมะเร็งลอยอยู่ในอากาศมองไม่เห็นแต่ว่าทำให้เราเนี่ยเป็นโรคปอดหรือว่าเป็นโรคต่างๆมากมายรวมทั้งเรื่องของโรคมะเร็งที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ มลภาวะทางอากาศเนี่ยเป็นสาเหตุหลักเลยของที่ทำให้คนไทยเนี่ยเป็นมะเร็งปอดมากขึ้น เนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามรณรงค์ให้คนสูบบุหรี่น้อยลงที่พอสูบบุหรี่น้อยลงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทุกคนต่อให้จะสูบบุหรี่น้อยลงนะฮะหรือว่าไม่สูบเนี่ยก็ยังต้องหายใจทุกวันและปัญหาคือมลภาวะในอากาศมองไม่เห็นเป็นมฤตยูเงียบทำให้พวกเราเนี่ย ตายผ่อนส่งเพราะว่าเราต้องสูดอากาศพวกนี้เข้าไปทุกวันนะครับก็เลยทำให้อุบัติการมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวันนี้เนี่ยผมจะมาคุยเรื่องของมะเร็ง
คุณรู้ไหมว่า
ปอดนะครับชนิด ที่ร้ายแรงมากคือมะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็กปกติมะเร็งปอดจะมีสองชนิดชนิดเซลล์ไม่เล็กกับเซลล์เล็กซึ่งเซลล์เล็กเนี่ยพบร้อยละสิบห้าแต่ว่าเป็นแล้วเนี่ยอันตรายกว่าเยอะอัตราตายสูงมากอัตรารอดชีวิตสำหรับชนิดที่เป็นเฉพาะที่หรือจำกัดเนี่ย ถ้าไม่รักษาเนี่ยก็จะเสียชีวิตในเวลาเฉลี่ยประมาณสิบสองสัปดาห์แต่ถ้าเป็นชนิดที่กระจายแล้วหรือเป็นเยอะเนี่ยนะก็จะเสียชีวิตในเวลาเฉลี่ยประมาณแปดสัปดาห์เท่านั้นคือข้อมูลในอดีตที่ไม่มียาดีๆแต่พอปัจจุบันนี้เรามียาต่างๆมีนวัตกรรมที่ดีขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้อัตรารอดชีวิตดีขึ้นนะครับและคนไข้หลายรายเนี่ยสามารถที่จะหายขาดได้นะครับเราก็มา ศึกษากันว่าเอ๊ะปีที่แล้ว สองห้าหกแปด ถึง สองห้าหกเก้า เรามีความรู้อะไรใหม่ๆบ้างนะครับวิธีหลักเลยตอนนี้สำหรับปีที่แล้วกับปีนี้คือภูมิคุ้มกันบำบัดแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยการรักษาโรคมะเร็ง ชนิดเซลล์เล็กเนี่ยส่วนใหญ่ต้องเป็นการรักษาด้วยเคมีบำบัดการผ่าตัดยากมากเพราะมันจะกระจายเร็วมากนั่นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นฉายแสงรังสีเคมีบำบัดหรือไม่ก็ถ้ากระจายไปแล้วก็เป็นเคมีบำบัดแต่ณปีนี้เนี่ยการรักษาหลักเลยปีที่แล้วปีนี้ก็คือการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดร่วมกับ ยาเคมีบำบัดสองชนิดนะครับซึ่งอัตรารอดชีวิตก็จะเพิ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วพอ ยาภูมิคุ้มกันบำบัดมาแล้วนะครับ ก็ทำให้มีการผสมผสานทำการวิจัยเพราะว่ายาภูมิคุ้มกันบำบัดตัวหนึ่งคือ durvalumab เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มอัตรารอดชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นได้มากกว่าถ้าเราให้แค่เคมีบำบัดอย่างเดียว durvalumab บวกร่วมกับเคมีบำบัดเนี่ยก็จะดีกว่าใช้เคมีบำบัดแบบวิธี โบราณนะครับแล้วซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นวิธีมาตรฐานซึ่งอย.ประเทศต่างๆรับรองนะครับในการใช้ แม้ว่าการรักษาด้วยเคมีบำบัดสูตรแรกเนี่ยเป็นวิธีมาตรฐานซึ่งมีการศึกษาต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าชนิดที่เป็นเฉพาะที่ก็อาจจะมีการใช้แสงร่วมด้วยหรือว่าเป็นชนิดแพร่กระจายก็มีอาจจะเป็นการใช้เคมีบำบัดอย่างเดียวเนี่ยก็เพิ่มอัตรารอดชีวิตได้แต่ก็ยังไม่ดีเพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการพยายามนำภูมิคุ้มกันบำบัดมาใช้เป็นยาสูตรแรกเลยซึ่งก็พบว่าได้ประโยชน์จริงแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือต่อให้การรักษาดีขึ้นคนไข้อยู่ได้นานขึ้นโรคดีขึ้นหายหมดหายขาดปรากฏว่า มะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็กเนี่ยร้ายแรงมากซึ่งเจอร้อยละสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ยังเป็นซ้ำถ้าเป็นซ้ำปั๊บเนี่ยก็ต้องหายาสูตรสองสูตรสามมาใช้ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับจากข้อมูลจาก เอ็น ซี ซี เอ็น Guideline เนี่ย ล่าสุดนะครับของ วันที่ทำคลิปวิดีโอคือประมาณเดือนกันยา สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเพราะว่ามียาหลายอย่างใช้ได้เลยถ้าสมมติว่าเกิดให้ยาสูตรแรกแล้วเกิดดื้อยานะก็มียาเช่น tarlatamab นะครับ topotecan irinotecan ที่เป็นเคมีบำบัด binimetinib Trabectedin นะครับแล้วก็หรือไม่ก็เข้าโครงการวิจัยเช่นมี T cell engager หรือว่าเป็นยาภูมิคุ้มกันบำบัดแบบ เอ ดี ซี Antibody Drug Conjugate เนี่ยนะครับเป็นต้นนะครับหรือใช้ยาหลายๆตัวร่วมกันก็ได้เป็นวิธีที่ใช้ได้นะครับวันนี้เราก็จะมาเน้นเรื่องเอ๊ะถ้าเกิด โรคเนี่ยเป็นซ้ำเนี่ยเราทำไงการเป็นซ้ำส่วนใหญ่ในมะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็กเนี่ยเป็นแบบแพร่กระจายส่วนใหญ่ ไปไปอาจจะไปไปในปอดขึ้นสมองแล้วหรือว่าอาจจะไปส่วนส่วนอื่นๆของร่างกายกระดูกเป็นต้นนะครับแต่มันจะมีบางชนิดนะครับที่เราเจอว่าคนไข้ตอนแรกเนี่ยเป็นมะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็กซึ่งเจอเนี่ยมากกว่านะครับประมาณสองในสาม สามในสี่เป็นชนิดที่เรียกว่าเซลล์ไม่เล็กเนี่ย พอรักษาไปเรื่อยๆกลายพันธุ์กลายเป็นมะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็กซึ่งผมมีคนไข้คนหนึ่งนะครับที่มามาตรวจขอคำแนะนำเนี่ยเป็นชนิดเซลล์ไม่เล็กก่อนก็รักษาด้วยวิธีต่างๆเช่นเคมีบำบัดภูมิคุ้มกันบำบัดหรือว่าเป็นเป็นในพวกยาพุ่งเป้าปรากฏว่าโรคมันกลายพันธุ์กลายเป็นมะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็กก็เลยต้องไปใช้ ยาในกลุ่มภูมิคุ้มกันบำบัดร่วมกับยาเคมีบำบัดนะครับ ทีนี้วันที่สิบเก้านะครับสิบเก้าตุลาคมนะครับปีที่แล้วเนี่ยองค์การอาหารและยาประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย อนุมัติให้ใช้ยา tarlatamab นะครับเป็นยาในกลุ่มภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยของบริษัทแอมเจนเนี่ยนะครับในการรักษามะเร็งปอดชนิดที่เป็น เป็นมากนะแล้วก็ดื้อยามาตรฐานสูตรแรกนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยได้รับอนุมัติจริงๆครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่อนุมัติเต็มที่เนี่ยก็คือในไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับเพราะว่าสามารถที่ทำให้ โรคเนี่ยเป็นซ้ำน้อยลงสามารถจะทำให้อัตรารอดชีวิตต่างๆดีขึ้นได้นะครับโครงสร้างของยาพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นการ สร้างยาขึ้นมานะครับมามาใช้นะครับในใน ในห้องปฏิบัติการเนี่ยเพื่อพัฒนาให้ยาเนี่ยมีประสิทธิภาพเนี่ยเหนือกว่ายาอื่นๆนะครับแล้วก็มียาหลายชนิดเลยที่ใช้ได้อีกตัวนึงก็คือยา เลอบิเนคทีดินนะครับก็เป็นยาตัวที่ใช้ได้ซึ่งก็เป็นความหวังเป็นกำลังใจของผู้ป่วยนะครับมีการ ศึกษาเกี่ยวกับยาเลอบิเนคทีดินนะครับซึ่งทำให้ประเทศสหรัฐอเมริกา อนุมัติให้ใช้นะครับในผู้ป่วยร่วมกับยายับยั้ง ภูมิคุ้มกัน บำบัดที่ถูกกดนะครับเรียกว่า เอทีโซลิทูซูแมบหรือ Tecentriq เนี่ยพอใช้ร่วมกับยา เลอบิเนคทีนิบเนี่ยพบว่า มีประโยชน์มากในการที่สามารถที่จะทำให้ โรคเนี่ย หายหมดหรือว่าจะยืดชีวิตได้อัตรารอดชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นดีกว่านะครับในในการใช้ยาในกลุ่มนี้ทำให้อย.อนุมัติให้ใช้นะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่อีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้ได้ในปีที่แล้วกับปีนี้นะครับแล้วก็มีการศึกษาในโลกของความเป็นจริงว่าเออถ้าอย.อนุมัติไปใช้จริงเป็นยังไงปรากฏว่าข้อมูลก็เหมือนกับในงานวิจัยว่ามันได้ประโยชน์จริงนะครับทำให้อัตรารอดชีวิตเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะในคนไข้ที่ดื้อยาสูตรมาตรฐาน ทำให้การรักษาก็ได้ผลดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ การศึกษาชื่อ Atlantis เนี่ยเป็นการศึกษาระยะที่สามเพื่อเปรียบเทียบกับวิธีมาตรฐานเดิมเนี่ยนะครับเพื่อศึกษาประสิทธิภาพของยาเลเบคทิดินนะครับร่วมกับเคมีบำบัด ด็อกโซรูบิซินนะครับในคนไข้สามร้อยเจ็ดคนเนี่ยพบว่าในกลุ่มที่ให้ยานวัตกรรมใหม่นะครับกับเคมีบำบัดเทียบกับกลุ่มควบคุมเนี่ยใช้ใช้ยาเคมีบำบัดอื่นๆเนี่ยเช่นโทโปทีแคนหรือว่ายาอื่นๆเนี่ยพบว่าการรักษาเนี่ยดีกว่าถ้าใช้ยาตัวใหม่ร่วมด้วยนะครับซึ่งในผู้ป่วยทั้งหมดหกร้อยสิบสามคนจากหนึ่งร้อยสามสิบห้าโรงพยาบาลต่างๆนะครับทำให้ยาตัวนี้ก็เลยได้รับเป็นยามาตรฐานในการรักษามะเร็งปอดที่ดื้อยาสูตรแรกนะครับการใช้แบบเรียกว่า ลุมสกรัมคือใช้ยาหลายตัวช่วยกันนะครับแล้วบางในบางคนในบางรายถ้ารับยาหลายๆตัวพร้อมกันไม่ได้ก็อาจจะมีการสลับที่เรียกว่าสลับขาหลอกเป็นหลักการรักษาตอนนี้โดยสรุปนะครับว่าการรักษาทางเลือกในการรักษามะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็กที่ดื้อยา เคมีบำบัดสูตรแรกเนี่ยมันมีทั้งหมดเนี่ยเก้าวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งก็คือใช้ยาทา tarlatamab นะซึ่งเล่าให้ฟังเป็น bispecific antibody นะครับเป็นยาที่สามารถใช้ได้อย.รับรองนะวันที่สามกุมภาพันธ์สองห้าสองศูนย์สองห้า ตัวที่สองคือเลเบคทินิบที่เล่าให้ฟังนะครับเป็นยาที่ พุ่งเป้าเคมีบำบัดพุ่งเป้านะครับสามารถใช้ได้ในคนไข้ที่ดื้อยาร่วมกับยาภูมิคุ้มกันบำบัด เอทีโซลิซูแมบอนุมัติเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับตัวที่สามคือโทโปทีแคนซึ่งเป็นยามาตรฐานที่ใช้มานานละนะผมก็ได้ใช้ยาตัวนี้อยู่เรื่อยๆนะครับเป็นยาเก่าที่ยังได้ผลดีอยู่นะครับแล้วก็ราคาไม่แพงอนุมัติตั้งแต่ปี หนึ่งเก้ เก้าเก้าหก นะครับตัวที่สี่ก็คือยาชื่อไอริโนทีแคนปกติไอริโนทีแคนเนี่ยใช้รักษาโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่แต่ว่าในมะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็กเนี่ยได้ผลดีนะครับการศึกษาเนี่ยแรกๆทำที่ญี่ปุ่นเยอะนะครับยาตัวนี้ใช้ได้เหมือนกัน และราคาก็ไม่แพงมากแต่อาจจะไม่ดีเท่ากับยาสูตรใหม่ๆที่ใช้นะครับ แล้วตอนนี้ก็มีการไอริโนทีแคนเนี่ยไปติดฉลาก liposomal นะครับทำให้การออกฤทธิ์ของเขาดีขึ้นเนี่ยก็มีการใช้อยู่นะครับแล้วก็อนุมัติแล้ววันที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันยี่สิบนะครับอันนี้ก็เป็นยาที่สามารถใช้ได้แล้วมันจะได้ผลดีมากถ้าถ้ามี การที่มะเร็งขึ้นสมองมะเร็ง ปอดชนิดเซลล์เล็กเนี่ยชอบขึ้นสมองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้ยาตัวนี้เราจะร่วมกับยาพุ่งเป้าเช่นอันโลทินิบทำให้ผลที่สมองเนี่ยดีขึ้นอีก และนอกจากนั้นเนี่ยก็อีกวิธีหนึ่งที่เราทำได้เช่นสมมติว่า เรายังไม่มียาใช้ยายังไม่อนุมัติจากออยอนะครับหรือว่าอย่างนั้นเนี่ยเราก็อาจจะใช้ยาสูตรเดิมก็ได้แต่ว่ามันควรจะ เป็นซ้ำหลังจากให้ยาสูตรเดิมแล้วเนี่ยหลายเดือนเช่นหกเดือนปีนึงเนี่ยให้ใหม่ก็อาจจะตอบสนองแต่ถ้าเป็นซ้ำในเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ยการให้ยาสูตรเดิมอาจจะได้ผลไม่ดีนะครับยาน้ำสีแดงที่ว่าแอนทราไซคลินเนี่ยก็เป็นยาที่โบราณที่ใช้ก็มีการใช้อยู่เรื่อยๆในการรักษาโรคพวกนี้ซึ่งเป็นยาที่ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่า ไม่ไม่ดีเท่ากับสูตรใหม่ๆที่เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ ยาต่อไปที่ใช้คือยากินนี่แหละง่ายๆเลยเทมโมโซลาไมด์เป็นยาที่เขาใช้รักษามะเร็งสมองเนี่ยปรากฏว่ายาตัวนี้เนี่ยสมัยก่อนใช้ก็สามารถรักษามะเร็ง ปอดชนิดเซลล์เล็กได้ นะมีประโยชน์พอสมควรแต่สู้ยาใหม่ไม่ได้ และอีกตัวหนึ่งที่เราใช้ปัจจุบันนี้อันนี้ก็คือยาที่ว่า antibody drug conjugates ก็คือเอายารักษามะเร็งเนี่ยเช่นเคมีบำบัดเนี่ยแล้วก็ไปติดฉลากด้วย ภูมิคุ้มกันบำบัดที่แอนติบอดีที่จำเพาะกับมะเร็งเพื่อไปจับเซลล์มะเร็งแล้วก็ฉีดยาเคมีบำบัดเข้าไปนะอันนี้ก็เป็นยาที่ได้ประโยชน์ซึ่งข้อมูล ที่มีการศึกษาพบว่ามันมีประโยชน์นะครับแต่ก็ต้องรออนุมัติจากออย อีกทีเช่นยาชื่อ Rovalpituzumab นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวที่ เป้าหมายคือ ดี แอล แอล สาม ที่เป็นเป้าหมายอยู่ที่เซลล์มะเร็งชนิดเซลล์เล็กนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเลยถ้า วิธีต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่ไม่สะดวกสำหรับผู้ป่วยนะครับอีกวิธีคือเข้าโครงการวิจัยเพราะจะมียาใหม่ๆมาที่ประเทศไทยเยอะนะครับในโรงเรียนแพทย์เนี่ยอาจจะมีโครงการสำหรับ ยาสำหรับมะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็กที่ลุกลามแพร่กระจายและดื้อต่อยาสูตรแรกเพราะถ้าเข้าโครงการวิจัยการรักษาก็จะฟรีหมดนะครับแล้วก็แต่ว่าทางหมอที่ดูแลที่เป็นคนวิจัยก็ต้องมีการส่งข้อมูล จากประเทศไทยและทั่วโลกเพื่อไปรวมกันดูว่ายาตัวนั้นเนี่ย ดีจริงมากน้อยแค่ไหนเพื่อนำเสนอองค์การอาหารและยาเพื่ออนุมัติต่อไปก็มีทั้งหมดเก้าวิธีนะครับ ก็ก่อนจะจบเรื่องนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าประมาทนะครับ การประมาทคือหนทางสู่ความ ตายนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยอากาศเราเป็นพิษมาก สูบบุหรี่ก็เป็นมะเร็งปอดได้เยอะ รวมทั้งมะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็ก ไม่สูบเจอ พี เอ็ม สองจุดห้า เหมือนกับที่รายงานของวันที่ สิบสาม มกราเนี่ยปอดเราก็จะสุขภาพไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันอันตรายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็อย่าลืมคอยตรวจสุขภาพสม่ำเสมอนะครับ รู้เขารู้เราสู้ร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้ง เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีที่ถูกต้องเหมาะสมตรงเป้าหมาย รุมสกรัมสลับขาหลอกหอกพุ่งเป้าคือตรงเป้าหมายก็เป็นวิธีที่เราจะประสบความสำเร็จในการรักษามะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็กระยะแพร่กระจายที่ดื้อยาสูตรแรกคือยาเคมีบำบัดสูตรแรกนะครับ ขอบคุณครับ